สวัสดีค่ะ คุณแม่อันดาเอง วันนี้จะมาพาปั้นชิปกับเดลกันบ้างค่ะ ไปดูกันเลย เริ่มที่ใช้ดินสีน้ำตาลปั้นเป็นหัวกลมๆค่ะ แล้วก็ใช้ดินสีน้ำตาลอ่อน วาดเป็นหน้าลงไปค่ะ จากนั้นก็ตัด แล้วก็เอามาติดกับหัวได้เลย ใช้อุปกรณ์ช่วยกดตรงตาลงไปเล็กน้อยค่ะ แล้วก็นำตาสีขาวมาติด ตามด้วยตาสีดำ จากนั้นก็ติดจมูกสีขาว สีแดง และตามด้วยฟันหน้าค่ะ ปั้นหูค่ะ ใช้ดินสีน้ำตาลเข้มปั้นเป็นสามเหลี่ยมสองด้านนะคะ แล้วก็ใช้ดินสีน้ำตาลอ่อนค่ะ มาวางข้างบนตัดครึ่งก็จะได้เป็นหูสองข้างค่ะ ต่อมาก็ปั้นตัวค่ะ ปั้นดินให้เป็นรูปทรงกระบอก แล้วก็ใช้ดินสีน้ำตาลอ่อนวาดช่วงตัวด้านหน้าค่ะ แล้วก็มาปั้นแขนขากันค่ะ ปั้นดินเป็นสามเหลี่ยมทำเป็นหางแล้วก็ใช้กรรไกรตัดตกแต่งค่ะ ใช้กรรไกรตัดตกแต่งช่วงแก้มด้วยค่ะ เสร็จเรียบร้อยไปหนึ่งตัวค่ะ ส่วนอีกตัวก็ปั้นคล้ายๆกันเลยนะคะ แค่ปั้นหมวกมาใส่ให้เขาเพิ่มค่ะ เพิ่มเติมด้วยเรือนะคะ ตะกร้า แล้วก็ถั่วค่ะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ชิปกับเดลสองพี่น้อง หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้กันนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย
ฝากกดติดตามช่องคุณแม่อันดาด้วยนะคะ